สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทาง หวยฮานอยสูตรแยกหน่อย วันที่เก้าเดือนสิบปีหกเจ็ดนะครับผม สูตรแยกหน่อยครับผมเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ฮานอยเฉพาะกิจสี่สามแปดศูนย์เก้า เมื่อวานให้แปดฟันแปดเจาะ เจาะเข้าเป็นตัวกันนะ สามแปดแปดสาม ศูนย์เก้าก็เข้า เข้าเป็นตัวกันอ่าเข้าเป็นเข้าเป็นตัวกันเข้าบนล่างนะ เฉพาะกิจเป็นตัวกันบนล่าง วี ไอ พี เจ็ดสี่เจ็ดห้าหนึ่ง ให้เจ็ดฟันเจ็ดเจาะเข้าเป็นตัวเน้น สี่เจ็ดเจ็ดสี่เป็นตัวเน้นเมื่อวานนี้ให้สองเจ็ดเก้า สองมาเจ็ดมา เก้าไม่มาครับผม สำหรับปกติเก้าแปดศูนย์เจ็ดสี่ ให้เจ็ดฟันเจ็ดเจาะเจ็ดสี่เป็นตัวกันตรงตรง ตรงๆเลยนะเมื่อวานนี้เข้าสามฮานอย เสียดายฮานอยพิเศษนะเจาะเจาะไม่เข้านะครับผมอ่าพิเศษเจาะไม่เข้านะเด่นมาอยู่ เลขเด่นมาอยู่แต่เจาะไม่มา มาตามกันต่อนะครับผมมาตามของวันนี้กันต่อเลย หน่อยเฉพาะกิจนะครับผมเด่นวันนี้ หน่อยเฉพาะกิจของผมนะก็ ก็ถือว่าเดินดีอยู่นะ อ่า วันนี้ให้ให้หกกับห้านะ หกกับห้านะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าเก้า ตัวกันนะครับผมหก แปด ห้าแปด หกสี่ หกสาม หกสี่หกสาม อ่ะฟันหกนะครับผม หกหนึ่งหกสองหกเก้า แล้วก็ห้าเก้าครับผม ห้าเก้านะ อ่ะก็จบไปแล้วครับผมสำหรับนอยแรกนอยเฉพาะกิจ ต่อไปมาดูฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับเด่นวันนี้ เด่นวันนี้ครับผมเจ็ดกับหก เจ็ดกับหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะเจ็ดสี่ เจ็ดสาม หกหนึ่งหกสี่หกสามกันไว้ด้วย กันไว้ด้วย เจ็ดเก้า หกเก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็หกศูนย์ ตัวเนี่ยตัวฟันนะครับเป็นเลขหก เป็นเลขหกนะครับก็จะมีหกหนึ่ง หกหนึ่งหกสี่หกสามแล้วก็เจ็ดสี่ ขอให้มีขอให้มาครับผม พิเศษนะครับผม จบไปแล้วต่อไปมาดูปกติครับผม ปกติวันนี้ครับผมสี่กับสาม สี่กับสามนะครับก็จะมีสี่หนึ่ง สี่เก้าครับผม สี่หนึ่งสี่เก้าสี่ อืม สี่แปด สามหนึ่งสามเก้าสามแปด ตัวกันนะครับก็จะมี สี่เจ็ด สามเจ็ด สี่ศูนย์ สี่หก ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขสี่สำหรับตัวเน้นก็จะมีสี่หนึ่ง สี่เก้า สี่แปด สามเก้า สี่หนึ่งสี่เก้าสี่แปดแล้วก็สามเก้านะครับผม สำหรับฮานอยปกติก็จบไปแล้วต่อไปมาดูฮานอย สุดท้ายครับผม สุดท้าย วี ไอ พี หกกับห้า หกกับห้านะครับ <coughs> หกกับห้านะครับผมก็จะมี ก็จะมีหก แปด หกแปดนะหกเก้า หกแปดหกเก้าหกศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้าห้าศูนย์ ตัวกันนะครับก็จะมี หกสาม ห้าสาม หกหนึ่งหกสอง ตัวฟันนะครับเป็นเลขหก ตัวเน้นก็จะมี หกแปดหกเก้าหกศูนย์ ห้าเก้าครับผม <coughs> หกแปดหกเก้าหกศูนย์ห้าเก้านะครับ วันนี้ครับผมวันที่เก้านะครับผมก็ ขอให้มีขอให้มีขอให้มาขอให้เข้า ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับสูตรแยกนอยสี่ห้านอยครับผมอ่ะลืมตัวเลขสีแดง ตัวเลขสามตัววันนี้ก็จะมี ก็จะมีเลขสี่ เลขเก้าแล้วก็เลขหก วันนี้มีสี่เก้าหกนะครับผม ได้ตัวไหนเด่นก็เอามาจับคู่กันได้เลยครับผมนะสี่เก้าหกนะสามห้าน้อย พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ